5
ห้า
มาแล้ว 6มาแล้ว
มาแล้วหกมาแล้ว
6มาแล้ว6มาแล้ว
อยากได้นางรำ
อยากได้นางรำ
โอ้อยากได้นางรำ
งวดนี้แม่ต้องให้ลูกให้ถูกก่อนเดี๋ยวลูกจะเอานางรำมาถวายงวดนี้นี่แหละ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเดินทางมาที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนตกมันนะครับผม วันนี้ร่างทรงแม่นิดนะครับเดินทางมาขอโชคลาภนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับในพิธีที่กำลังจะขอโชคลาภนะครับผมได้เกิดเรื่องบางอย่างขึ้นนะครับซึ่งตอนที่ทำพิธีจู่ๆนะครับฝนก็เกิด ตกมาอย่างแรงนะครับ
ฝนตกขึ้นมาครับในกลางพิธี
โดยไม่ทราบสาเหตุ นะครับผม
นะครับโอ้ย
ซึ่งร่างทรงนะครับแม่นิดก็ได้ให้
มันอยู่ไม่ได้ ทั้งลมแล้วฝนมาแล้ว
ตัวเลขนะครับกับ FC ที่มาชมช่อง khunmickchannel นะครับผม3ตัวตรงแล้วก็2ตัวนะครับเพื่อที่ ให้เอาไปเสี่ยงโชคลาภในงวดวันที่1มิถุนายนนี้นะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวผมจะพา FC นะครับไปชมบรรยากาศภายในพิธีกันครับ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไป ถ่ายตรงนี้ แม่เอ้ยฝนตก กินดับนี่เลย ไฟไหม้ขันได้ไงเอ้า ทำไมลุกได้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ แม่ ตะเคียน ลูกขออนุญาตเอาน้ำแดงครับ ไฟไหม้ไฟไหม้
จับตาแล้วยังว่าเข้า
เจ้าแม่ตะเคียนหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าเนาะนี่ ใช่เจ้าแม่หรือเปล่าเนาะ
ใช่เจ้าแม่จะไหม เจ้าแม่ตะเคียนหรือเปล่าครับ
ใช่
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่
อยากได้อะไรเนาะ อยากได้เลยครับ อยากได้อะไรครับแม่ตะเคียนครับ ขอโชคขอลาภงวดนี้หน่อยครับ
โอ้อยู่คนเดียวเลยเนาะ
โอ้อยู่คนเดียวเป็นยังไงเนาะถึงได้อยู่คนเดียวนี่
ใส่แม่ตะเคียนมาอยู่คนเดียวใช่ไหม
เป็นยังไงเนาะถึงได้อยู่คนเดียว
ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรในเล่นเลยใช่ไหม
อืม
เป็นยังไงเนาะ
อยากอยู่เพื่อนเยอะแม่เจ้าแม่ก็ บอกเลขบอกให้มันจะเต็มเต็มมาเลยจะได้เรื่องลือไปไกลๆจะได้บ้านสวยที่อยู่สวยให้คน พอนับถือถือตา ขอเลขได้ไหมเจ้าแม่
ขอโชคขอลาภได้ไหม จะทำบ้านให้สวยๆหลังโตๆหลังใหญ่ๆ
เดี๋ยวจะมีคน
ลูกพอจะได้โชคได้ลาภไหมเนาะงวดนี้เนาะ
ได้
ได้บ่โอ้
ได้
ลูกขอโชคลาภ3ตัวเด้อ
โอ้ยอยากมีเพื่อนอยู่
อยากมีเพื่อนอยู่
ผมอยากมีเพื่อนอยู่
อันนี้แม่ตะเคียนชื่ออะไรนี่
แม่มณี
แม่มณีโอ
แม่มณีบ่
โอ
้
แล้วแม่
้
อะไรนะ
แม่มณี
แม่อะไรนะที่อยู่ตรงเนี้ยฮะ แม่ตะเคียนอะไรนะ
ทองไหล
แล้วแม่ตะเคียนทองอะไรไปไหนครับ เห็นเขาไหมเขาอยู่ที่นี่ไหม
แสดงว่าไม่รู้จัก
ไม่มี
ไม่มีเลย อยู่คนเดียวเท่านั้น
มี คนเดียวแม่มณีคนเดียว
มีแม่มณีคนเดียว้
โอ แม่มณีคนเดียว แล้ว
อันนั้นถ้าลูกขอโชคขอลาภแม่จะว่ายังไงล่ะ
แม่ตะเคียนอยากได้อะไรเนาะนี่ฝนก็ตกแล้วนี่
ฝนก็ตก
ลูกก็อยากได้โชคได้ลาภ
ลูก
โชคก็อยากได้ฝนก็ตกอีก
ฝนก็ตกอีก
ตกหนักเลยนี่ตอนนี้นี่
เกิดอะไรขึ้นครับนี่ทำพิธีจู่ๆมัน
โอ้อยากได้
ร่มก็ไม่มี
เพื่อนนะ
โอ้อยากได้เพื่อนไปทำไมเนาะเพื่อนนี่
ฝนก็ตก
โอ้ยอยู่คนเดียว
โอ้อยู่คนเดียวทำยังไง
รู้สึกยังไงบ้างอยู่คนเดียว
คุยกับใครก็ไม่คุยด้วยเลยโอ้
คุยกับใครก็ไม่คุยด้วย
เขาไม่คุยด้วยเลยนี่ถามเขาก็ไม่คุยด้วย
โอ้ ทำไงเนาะทีนี้นี่
ทำยังไงได้มีเพื่อนคุยด้วย
ต้องมากางร่มให้แม่ตะเคียนก่อนนะ
อยากได้เพื่อน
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 อะไรขอโชคขอลาภได้ไหมเนี่ยฝนตกหนักนะนี่คุณแม่
ตอนนี้ฝนก็ตกหนักแล้วตอนนี้นี่ แม่ทำไมฝนถึงตกแม่ แม่ทำให้ตกใช่ไหม
โอ้ย เศร้า
หยุดได้ไหมแม่หยุดได้ไหม
ให้หยุดได้ไหม หยุดแล้วทำพิธีเสร็จให้ตกก่อนได้ไหมเนี่ย
ตกหนักเลยตอนนี้นี่ตกหนักเลยนี่ ดูเทียนกระดับหมดแล้ว โอ้ตกหนักเลยในทีนี้นี่ ทำยังไง
ลูกหลานขอโชคขอลาภได้ไหมเนี่ย ครับ
ทำยังไงเนาะทีนี้นี่ แม่พูดให้หน่อยได้ไหมเป็นเลขอะไรยังไงตอนนี้ลูกเปียกหมดแล้ว โอ้เปียกหมดเลยตอนนี้นี่ ทำยังไงเนาะ
ทำยังไงเนาะนี่เปียกหมดเลยนี่
เปียกหมดแล้วตอนนี้นี่ ออกก็ออกยังไม่ได้โอ้หกหกหกมาแล้วหกมาแล้ว
เอาเริ่มหก มาแล้วหกมาแล้ว
หกมาแล้วหกหกมาแล้ว หกอะไรเนาะ
หกอะไรเนาะนี่
หกมาแล้วหกมาแล้ว มาไปเลย6 7
6 7
โอ้6 7 สาธุสามตัวแล้วครับแม่
สาธุ สามตัว
ขอสามตัวด้วย ตอนนี้ตกหนักเลยตอนนี้เปียกมาแล้วตอนนี้
6 7
แม่ก็เปียกลูกก็เปียกเปียกทุกคน
6 7 เลย6 7ไปเนาะ6 7 5
5 6 7 5 3ตัว6 7 5และสองตัวล่ะครับแม่
สองตัวแล้วครับ
ไม่ให้เป็นอะไรเนาะสองตัวนี่ สองตัวด้วยครับขอสองตัวด้วยครับแม่ครับ
แม่มณี นะ
ตอนนี้ลูกเปียกหมดแล้วครับ
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
โอ้ฝนตกหนักเลยตอนนี้เปียกหมดแล้วตอนนี้
ขอให้ เฮงๆรวยๆนะครับ
ขอด้วยครับแม่สองตัวสองตัวสามตัวได้แล้ว แม่ก็เปียกลูกก็เปียกตอนนี้ เดี๋ยวถ้าได้โชคเดี๋ยวลูกจะทำศาลให้เด้อ
เอาให้เต็มเต็มเลยสองตัว
โอ้
มาแล้วก็ห้าครับ
ห้า
ห้า
ห้าห้าอะไรเนาะทีนี้นี่
ห้า
ห้าอะไรเนาะ
เอาบอกให้หยุดหยุดจริงๆนะฝนนี้
โอ้แม่บอกว่าเดี๋ยวฝนก็หยุด ห้าอะไรเนาะนี่
ห้าอะไรเนาะห้า
ห้าอะไรเนาะ
มาแล้วเลขห้าสองตัวเลขท้ายสองตัวครับ
ห้าแล้วห้าแล้ว อีกตัวหนึ่งครับแม่อีกตัวหนึ่งอ้าวหยุดเฉย อุ้ยสาธุสาธุครับเกิดปาฏิหาริย์ฝนตกหยุดจริงๆครับ5 3โอ้สาธุสาธุ
สาธุสาธุ 5 3สาธุสาธุ
มีอะไรที่แม่อยากจะได้อีกไหมนอกจากเพื่อนนะครับ มีอะไรอยากได้ไหมครับนอกจากเพื่อนครับ
อยากได้นางรำ
อยากได้นางรำ
โอ้อยากได้นางรำ
งวดนี้แม่ต้องให้ลูกให้ถูกก่อนเดี๋ยวลูกจะเอานางรำมาถวายงวดนี้นี่แหละ
อยากได้นาง อยากได้นางรำ
เอากี่คนดีแม่เอากี่คนดี
เอาคู่หนึ่ง
เอาผู้หญิง
เอานางรำคู่หนึ่ง
เอานางรำคู่หนึ่ง
เอานางรำคู่หนึ่งโอ้ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องยากแม่ถ้าเกิดว่าลูกได้โชคได้ลาภงวดนี้ลูกจะจัดให้นะ
สาธุสาธุ
สาธุ โอ้เปียกหมดเลยนี่ดู
เดี๋ยวมาเลยนะ
ฝนตกหนักครับอยู่ๆฝนก็เกิดตกแบบตกหนักจริงๆครับ
โอ้โหดู
ผมไม่เปียกหมดเลยครับตอนนี้เปียกหมด
นี่ตกไม่ตกดูอ่ะ ต้องถือร่ม
ถือร่มให้แม่ ยอมเปียกนะฮะ โอ้สาธุ
ฮ่า
แม่เขียนเลขลงกระดาษด้วยก็ได้ต้องเขียนไหม
เขียนได้
เขียนได้กระดาษยังไม่เปียก เลขอะไรจำได้ไหมเมื่อกี้ จำได้ไหมเลขอะไร
อ่ะ
ห้าหก
5 3
หยุดแล้ว
ห้า
เอาหยุดเอาพิธีเสร็จเกิดฝนหยุดจริงๆนะครับ FC ครับนี่ครับเรื่องจริงครับปาฏิหาริย์ครับผมนี่ครับเห็นจะๆครับฝนหยุดจริงๆหยุดจริงๆนะครับหยุดจริงๆ
เอา
เดี๋ยวให้5 3แล้วก็3ตัว3ตัวเป็นอะไรเนาะ6 7 6 7 5นะครับ3ตัว เดี๋ยวให้แม่ถือให้หน่อยแม่ถือโชว์หน่อยครับ โอ
โอ้โหทางฝนทั้งเลยนี่
้ เปียกหมด
เปียกหมดแล้วครับเนี่ย
แม่ตั้งใจให้เนาะ5 3 6 7 5เป็น3ตัวนะครับผมเดี๋ยวถ้าลูกได้โชคได้ลาภงวดนี้ลูกจะเอานางรำมาถวายคู่หนึ่งนะ แล้วก็ทำศาลให้แม่ใหม่
สาธุสาธ
สาธุสาธุ
ุ